สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อนะ สามจุดศูนย์ ลิตรนะนี่กับเส้นทางชันๆอำเภอวิภาวดีนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูรอบเครื่องยนต์กันนะว่ามัน เป็นไงนะเกียร์ธรรมดานะหก speed นะครับ เส้นทางมันก็ไม่ชันมากเลยโซนนี้ไม่ได้ชันมากถ้าชัน ชันต้องไปอีกทางหนึ่งนะแต่ว่านี่ขากลับแล้วพอดีนึกหัวข้อขึ้นได้นะ ก็อยากให้เพื่อนได้ดูรอบเครื่องยนต์นะว่าเออถ้ารอบมันต่ำ รอบมันตกแล้วเนี่ยแล้วเราเหยียบไปเลยเนี่ยมันจะมีกำลัง เหมือนกับเจ้ารีโวหรือเปล่าเหมือนกับเจ้า หนึ่งจุดเก้า หรือเปล่านะ มันจะ มีแรงส่งหรือเปล่าถ้าเราไม่ turn เกียร์ นะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เส้นทางนะ อยู่ที่เกียร์ สี่ นะเอาเออมันมีเลขบอกเกียร์นี่วะ นะแต่ที่ลองลองมาเนี่ยมีกำลังนะเหมือนรีโวนะไม่ต้องลดเกียร์หรือว่า turn เกียร์ เหมือนกับเจ้าเอ่อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สามพัน เนี่ยกำลังมันเยอะอยู่แล้วนี่เหมือนข้างหน้านี่ชันนิดนึง อ่ะเกียร์สี่เหยียบขึ้นไป ไปได้นะ ไปได้อยู่แล้ว มันมันอาจจะช้านะมันอาจจะมาช้ากว่ารีโวนะที่ลองจับอาการดูเนี่ยรอบอะไรเนี่ยมันจะมาช้ากว่า นะเพราะแรงบิดของเขาเนี่ยมาที่รอบพัน พันหกหรือเปล่า นะพันหกนะแต่รีโวมาช่วงพันห้าพันสี่ประมาณนั้นมั้ง นะรีโวจะไวกว่านะ แต่เหมือนกับบางจังหวะถ้ามันหมดมันไม่ได้รอบของมันจริงๆเนี่ยมันก็ต้อง change เกียร์ช่วยนะครับเอาดูรอบกันไป นะ รีโวได้เปรียบตรงที่แรงบิดเข้ามาในรอบต่ำมากนะครับยิ่งตัวใหม่เนี่ยโคตรต่ำนะ แต่ตัว สองพันสิบแปด ก็ยังยังไวนะยังไว นะ พยายามใช้ เกียร์สูงนะรอบต่ำดูที่มันไหวหรือเปล่านี่นี่ดูดูดูนะ ดูรอบกันดูรอบมันไปเรื่อยๆนะนี่เดี๋ยวดูรอบไป เดี๋ยวข้างหน้าเริ่มชันแล้วผมจะลองเหยียบดูนะว่ามันไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวไงเดี๋ยวผมใช้โชเฟอร์สับตาม นะแต่มันไหวแหละเครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ยเคยเคยลองแล้วนะเอาเดี๋ยวให้รอบรถต่ำอยู่ที่หนึ่งเลยนะ นี่นี่ มันเอาเหยียบขึ้นไปทางชันไหวหรือเปล่า นี่ทางชันไปได้นะไปได้ แต่มันจะรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหวรู้รู้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหว นะไม่เหมือนรีโวรีโวจะนี่เวลารอบขึ้นมากลางๆ เอ่อประมาณพันห้าพันหกเนี่ยเริ่มมีแล้วเริ่มมีกำลังส่งแล้วนะ ก็ต้องศึกษาไว้นะเกี่ยวกับแรงบิดอยู่ที่รอบเท่าไหร่นะบางทีเนี่ยบอก คนนั้นคนนี้บอกเออไม่มีกำลังนะโอ้ D-Max สามพันเครื่องยนต์มันไม่มีกำลังมัน ถ้าเทียบกับรีโวเอ้ยรีโวแรงกว่าแน่นอนนะรีโวมัน
ตัวได้
รถเสียหรือเปล่า
ได้ดิ
แรงบิดมาในรอบต่ำ
เต็มตัว
อ่ะเดี๋ยวพอดีเจอ พอเต้าโชเฟอร์สาวนะรถจอดข้างทางอยู่เสียหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะเก้าสิบปีแล้วยังซิ่งรถอยู่
เห็นไหม D-Max เนี่ยรอบจะรอบเดินเบาเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ลองปิดแอร์ดูนะปิดแอร์เนี่ยรอบจะนิ่งมาก
เขียวสีฟ้าสีเขียวสีฟ้า
นี่ก็คือกุบกับ
สีเขียวสี
รถเสียหรือเปล่า
เขียวสี
ลงไปถามเลยดิ
พอถ้ารถรถเพื่อ
นี่ครับพอดีเกิดเหตุฉุกเฉิน <laughs> นะพอเท่าของ โชเฟอร์สาวน้ำจอดนอนง่วงนอน <laughs> คนแก่ยังซิ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราให้โชเฟอร์สาวไปก่อนนะ ตอนนี้แหละแรงม้าแรงบิด แล้วก็เออแรงม้าแรงบิดแรงบิดนะนี่แรงบิดแล้วกันแรงม้าเนี่ยอย่าไปใส่ใจมันเลยไม่รู้มันมีผลอะไรหรือเปล่าแรงม้าเนี่ยแต่ส่วนมากเราจะเน้นแรงบิดนะรถขับเคลื่อนสี่ล้อเอ่อ ที่บรรทุกของหนักๆเนี่ยเน้นแรงบิดเยอะๆรอบต่ำๆนะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยพยายามเซต แรงบิดมาให้รอบต่ำนะ เซตปรับจูนให้มันต่ำลง นะแล้วรอบเดินเบาก็ยิ่งต่ำลงไปอีกเห็นไหมรีโวตัวใหม่ต่ำกว่านี้อีกนะ นะมิจูก็ต่ำรู้สึกว่าต่ำกว่านี้นะ มันก็จะทำให้เครื่องยนต์มันอาจจะสะเทือนนะถ้าถ้าแบบรอบต่ำเกินไปมันมันมันจะสะเทือนเข้าใน ในรถได้เหมือนกันนะมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทว่าปรับจูนยังไง อันนี้ไปแล้ว นะ พอมีผลหมดนะแรงบิดมาเร็วนะถึงน้อย ถึงน้อยแต่มาเร็วมันก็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 ทำให้เอ่อ การ ขับขี่ สนุกมากน้อยแตกต่างกันเหมือนกันนะจุดกระชากลากถูของหนักแตกต่างกันนะ นะ บางทีก็ว่าไม่มีแรงไม่มีแรงส่งหมดส่งหมดเนี่ยก็คือผมมองว่าถ้าเราค้างไว้นะ ไม่จำเป็นต้องชูดอะไรขนาดนั้นนะถ้าใช้โฟโลบรรทุกของหนักขึ้นออกมาจากสวนเนี่ยก็เลี้ยงรอบอย่าให้ต่ำกว่า สองพัน มันก็ไปได้แหละรอบนิ่งๆไว้ พยายามกดคันเร่งค้างไว้นะกรณีที่บรรทุกหนักออกจากสวนทางชันๆนี่ ไม่ต้องแบบพุ่งกระโจนอะไรขนาดนั้นนะพุ่งกระโจนเดี๋ยวมันก็หมดแรงนะแต่ถ้าเราเลี้ยงรอบไว้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ที่สักสองพันนะ นะมันก็มีแรงไต่ไปเรื่อยๆนะโฟสโล นะยิงดิฟช่วยมันก็ไปได้ <coughs> มันแรงไม่หมดหรอกเราแตะค้างไว้แต่อย่าให้รอบหล่นนะ ถึงแม้ว่าเป็นเครื่องใหญ่ นะแต่ถ้าบรรทุกของหนักออกจากสวนที่มันลำบากหรือว่าชันเนี่ยมันก็ <coughs> มันก็เอ่อทำให้เครื่องมันรอบมันตกแล้วมันก็ดับได้เหมือนกันนะแม้ว่าคุณใส่สโลว์ นะมันหมดแรงนะแต่ถ้าค้างไว้ก็ไปได้ <coughs> ความเห็นส่วนตัวนะที่จากใช้งานจริง นะบางคนเนี่ยแม่งเร่งเอามันนะคิดว่าเครื่องแรงก็กวาดไปเลยเหมือนผมสมัยก่อนนะเออโฟวินไม่ต้องมันไม่น่าจะติดในเครื่อง สองจุดแปด ลิตรมันแรงนะสมัยก่อนเร่งลากรอบลาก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 เข้าไปนะ ลากไป สามพัน สี่พัน รอบลากจนกว่าจะขึ้นจากจากลม นะ สุดท้ายมันก็ไม่ขึ้นนะยิ่งเร่งยิ่งฟรีนะ ก็ไปศึกษามาใหม่นะครับก็เออแรงบิดมันอยู่ย่านเท่านี้นะเราเราลองเร่งดูเออมันจะมีแรงฉุดในช่วงรอบเท่านี้รอบประมาณนี้นะก็ต้องศึกษานะต้องศึกษารถด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีโฟวินเครื่องแรงแล้วมันจะไปได้ทุกที่ นะไปกันไปได้แล้วมันต้องศึกษารถด้วยศึกษารอบนะเลี้ยงให้เป็น นะ พอรถสมัยใหม่แรงบิด จะอยู่ต่ำๆแล้วนะคุณจะเร่งรอบสูงก็เปล่าประโยชน์นะเปลืองคลัตช์กินคลัตช์หมิ่นไหม้คลัตช์เปล่าๆนะ ที่พูดเนี่ยก็คือเคยทำมาแล้ว <laughs> นะครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้เลยกันนะเป็นให้เป็นการให้ดูรอบเครื่องยนต์นะกับทางชันๆนะว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยเกียร์ธรรมดา นะถ้ารอบหล่นมาแล้วเนี่ยมัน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 จะไหวหรือเปล่านะมันไหวนะแต่มันจะช้ากว่ารีโวนิดนึง นะช้ากว่าหน่อยนึงนะครับ นะช้ากว่าหน่อยนึง รีโวเนี่ยคันเร่งไวนะค่อยๆแตะเข้ามาแล้วแม่งแตะแล้วก็ บูทเลยรีโวนะครับ เอ่อบุคลิกหรือว่า character ของรถมันเป็นแบบนั้นนะตั้งแต่ สองพันสิบแปด ยัน สองพันยี่สิบสอง นะมันก็จะแบบนั้นอยู่แล้วนะ แตะปื๊ดแตะปื๊ดมานะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ละคนนะครับ ผมเนี่ยได้ทั้งคู่ นะเพราะเราต้องปรับเราในข้อหารถอยู่แล้วนะไม่ซีเรียสจะมาช้ามาเร็วนะครับเรารู้ แม่งเราก็แตะแตะนะแตะตามที่ ที่คู่มือเขาบอกนะ ว่ารอบอยู่เท่าไหร่นะครับโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบวิดีโอยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นะ มีอะไรเออสอบถามก็สอบถามมาได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม